และบทเรียนในวันนี้นะคะ ก็จะพาทุกคนเนี่ยไปทำอะไรที่มัน colorful หน่อยๆนะคะ นั่นก็คือ flashing light นั่นเองนะคะ โดยเราเนี่ยจะใช้ตัว breadboard นะคะ แล้วก็ตัว แอล อี ดี มาใช้งานด้วยนะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูผลลัพธ์กันก่อนดีกว่านะคะ ว่าตอนสุดท้ายเราเขียนโปรแกรมออกมาแล้วเนี่ย ผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงนะคะ เรามาทำความรู้จักกับตัว bread breadboard กันก่อนดีกว่านะคะว่าตัวนี้เนี่ยมันคืออะไรนะ ตัว breadboard เนี่ยมันก็เป็นอุปกรณ์ที่ช่วยเราในการสร้างวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ซึ่งทุกคนเนี่ยก็สามารถดูภาพประกอบได้เลยนะคะ จะได้เห็นภาพแล้วก็เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ โดยวิธีการเชื่อมต่อรูในแนวนอนอ่ะมันจะเชื่อมกันทั้งหมดนะคะ แต่ว่ามันจะไม่ข้ามฝั่งนะ ก็คือว่าทั้งสองข้างอ่ะมันจะไม่ connect กันเลยนะคะ และวันนี้เนี่ยเราก็จะมาสร้างวงจรแบบง่ายๆกันก่อนนะคะ โดยวิธีการต่อเนี่ยก็สามารถดูตามภาพประกอบไปด้วยได้เลยนะคะ จะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นเนาะ แล้วก็สำหรับอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในวันนี้เนี่ยก็จะมีตัว แอล อี ดี ทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกันนะคะ แล้วก็มีตัวต้านทาน สองร้อยยี่สิบ โอห์ม สี่ อัน แล้วก็มีสายแพร แปด เส้นนะคะ โดยที่ขาของ แอล อี ดี ที่เราจะใช้อ่ะด้านสั้นอ่ะมันจะเป็นขั้วลบ ซึ่งขั้วลบเนี่ยเวลาเอามาต่อเราจะ นำมาต่อในพินที่เป็นกาวนะคะ ส่วนขายาวของ แอล อี ดี เนี่ยก็จะเป็นขั้วบวก ซึ่งขาเนี้ยเราก็จะเอามาต่อส่วนที่เป็นตัว จี พี ไอ โอ พินนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาเขียนโปรแกรมกันเลยดีกว่านะคะ อย่างแรกที่เราจะต้อง อย่างแรกเลยก็คือว่าเราอ่ะจะต้องมาเลือกวิธีการรันโปรแกรมใช่ไหม เราก็เลือกที่ Event Command แล้วก็เลือกวิธีการรันโปรแกรมเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วย loop forever นะคะ และสำหรับตัว แอล อี ดี แต่ละหลอดเลยเนี่ย เราจะใช้ command set จี พี ไอ โอ to output high นะคะ เพื่อ เพื่อเป็นการสั่งให้ แอล อี ดี เนี่ยมันเปิดการใช้งาน โดยที่ แอล อี ดี หลอดแรกอ่ะ เราจะใช้ตัว จี พี ไอ โอ ยี่สิบห้า นะคะ แล้วก็เราใส่ delay เข้าไปอีก ศูนย์จุดห้า วินาทีด้วยนะคะ เพื่อที่จะให้หลอดไฟเนี่ยมันติดค้างไว้เป็นเวลา ศูนย์จุดห้า วินั่นเองนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะตามด้วย command เหมือนเมื่อกี้เลยนะคะ แต่ว่าเราจะเปลี่ยนเป็น low นะคะ เพื่อที่จะปิดตัว แอล อี ดี แล้วก็ตามด้วย delay ศูนย์จุดห้า วิเหมือนเดิม ทีเนี้ยมันก็จะเหมือนกับว่าไฟกระพริบแล้วใช่ไหมคะ ทีเนี้ยเราก็จะ duplicate ตัวโค้ดทั้ง สี่ บล็อกเนี่ย จากก่อนหน้านี้ แล้วก็ duplicate มาเลยนะคะ แต่ว่า จี พี ไอ โอ เนี่ยเราจะเปลี่ยนเป็น ยี่สิบสี่ นะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็ทำแบบเดิมอีกเลยนะคะ โดย Duplicate ครั้งต่อไปเนี่ยเราก็จะใช้ตัว จี พี ไอ โอ ที่ ยี่สิบสาม นะคะ แล้วทีเนี้ยมันจะเหลือ แอล อี ดี อีก หนึ่ง อัน หนึ่ง ตัวใช่ไหมที่เรายังไม่ได้ใส่เราก็ Duplicate มาเหมือนเดิมนะคะ โดยเปลี่ยนตัว จี พี ไอ โอ เป็นหมายเลข สิบแปด นะคะ เพียงแค่นี้เนี่ยโปรแกรมของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ